ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์ผืนนี้ เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นพื้นธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไท ลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลานถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรลงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเหลียวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ประกาศพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธงพุทธศักราช 2460 โดยมีสาระสำคัญคือการประกาศให้ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งได้มีการประกาศไว้ณวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2460 พระองค์ทรงกำหนดความหมายของสีธงชาติไว้ว่า สีแดงหมายถึงชาติ คือประชาชน สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ ซึ่งธงไตรรงค์หรือธงชาติไทยถือเป็นสัญลักษณ์อันสูงสุดของชาติ เป็นสิ่งเตือนใจให้อนุชนได้รำลึกถึงการเสียสละเลือดเนื้อของบรรพบุรุษ เพื่อรักษาไว้ซึ่งแผ่นดิน และร้อยดวงใจคนทั้งชาติให้เป็นหนึ่งหล่อหลอมความรักสามัคคี สร้างเสริมความภาคภูมิใจในความเป็นชาติ ก่อเกิดเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการพัฒนาชาติไทย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2560 สำนักนายกรัฐมนตรีได้เสนอให้วันที่ 28 กันยายนของทุกปีเป็นวันพระราชทานธงชาติไทยโดยให้เริ่มในวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2560 เป็นปีแรกเนื่องในโอกาสครบรอบ 100 ปีธงชาติไทยแต่ไม่ถือเป็นวันหยุดราชการรวมทั้งกำหนดให้มีการชักธงและประดับธงชาติไทยในวันดังกล่าวต่อมาในวันที่ 28 กันยายน 2562 ก็เป็นวันครบรอบ 100 ปี และล่าสุดเมื่อวานนี้เป็นวันครบรอบ 108 ปีวันพระราชทานธงชาติไทยเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจของคนในชาติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและประเทศไทยนั้นถือเป็นประเทศที่ 54 ของโลกที่มีวันธงชาติค่ะ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้เชิญชวนให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนจัดกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะการจัดพิธีเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทยในวันนี้ 29 กันยายน 2568 มหาวิทยาลัยรามคำแหงจึงจัดกิจกรรมนี้ณบริเวณหน้าเสาธงของมหาวิทยาลัยโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะผู้บริหารคณาจารย์ข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่นักศึกษาและนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงเข้าร่วมในกิจกรรม โดยในช่วงนี้เชิญเข้าสู่พิธีเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติโดยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
แสดงการเคารพธงชาติทั้งหมดตรง
เทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครกดขี่ สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ลำดับต่อไปค่ะท่านอธิการบดีจะได้กล่าวถึงความสำคัญในวันนี้พร้อมพูดกับบุคลากรที่มาร่วมในกิจกรรมค่ะ
ท่าน รองอธิการบดี ท่านคณบดี ท่านผู้อำนวยการสำนัก บุคลากรทั้งสองสายนะครับสายวิชาการและสายสนับสนุน ตลอดจนนักศึกษา แล้วก็นักเรียนจากโรงเรียนสาธิตมัธยม นะครับ วันนี้เป็นวันที่เราจัดพิธีเคารพธงชาติไทย เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ได้ทรงพระราชทานธงชาติไทย ธงชาติผืนที่ท่านเห็นอยู่บนเสาธงสูงตระหง่านนี้ เป็นธงชาติที่เราเรียกว่าธงไตรรงค์นะครับ แล้วถ้าท่านสังเกตดูก็จะเห็นว่าตรงกลางเป็นแถบสีน้ำเงิน ซึ่งมีขนาดของแถบนั้นใหญ่กว่าแถบอื่นอีก4แถบ ประมาณ2เท่า นะครับ ตรงนี้เราได้มีการใช้กันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2460 ตามที่คุณแก้วได้เรียนให้ทุกท่านได้ทราบก็คือ มาถึงวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นระยะเวลา 108 ปี ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่วันนี้มาอย่างพร้อมเพรียงแล้วก็พร้อมใจกันแต่งชุดข้าราชการหรือใส่เสื้อสีเหลืองหรือใส่ชุด เครื่องแบบต่างๆซึ่งถือว่าเป็นความพร้อมเพรียงของชาวรามคำแหงที่เราได้มีโอกาส ทำกิจกรรมเช่นนี้ขึ้นมา กิจกรรมในลักษณะเช่นนี้เป็นกิจกรรมที่จะเป็นเครื่องเตือนใจเราทุกคนนะครับว่า เรานั้นก็เป็นชนชาติที่มีธงชาติเป็นสัญลักษณ์ และถ้าเราได้ศึกษาถึงเรื่องความสำคัญของธงชาติจะเห็นได้ว่า สัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจ เป็นสัญลักษณ์ที่หลอมรวมจิตใจของพวกเราทุกคน ถ้าท่านสังเกตดูให้ดีในช่วงนี้ ท่านได้มีโอกาสเดินทางไปจังหวัดต่างๆ จะเห็นได้ว่าหลายๆที่มีการประดับธงชาติ มากเป็นพิเศษ เนื่องจากเราก็เริ่มตระหนักว่าความสำคัญของชาตินั้นเป็นอย่างไร นะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอพวกเราทุกคนนั้นเนี่ยนะครับได้มีโอกาสในการที่จะน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และในขณะเดียวกันก็ขอให้รำลึกถึงผู้ที่ ทำหน้าที่ หรือปฏิบัติหน้าที่ในที่ต่างๆเพื่อที่จะดำรงไว้ซึ่งความเป็นชาติของเรา ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับจากหัวใจของชาวรามทุกคนที่เราได้มีโอกาสยืนอยู่ตรงนี้ณวันนี้ ยืนอยู่ใต้ร่มธงไตรรงค์ที่เราเห็นอยู่บนเสาธงแห่งนี้ ต้องขอบพระคุณนะครับแล้วขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็ขอให้รำลึกถึงความเป็นชาติไทยของเราตลอดไปขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะสำหรับในส่วนของการถ่ายทอดสดพิธีเคารพธงชาติ และร้องเพลงชาติไทยในวันนี้นะคะ ได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างดีจากทีมงานสำนักเทคโนโลยีการศึกษา ทั้งการถ่ายทอดสดผ่านระบบออนไลน์ แล้วก็มีภาพนะคะขึ้นไปบริเวณเสาหอนาฬิกาของทางมหาวิทยาลัยรามคำแหง ให้ทุกท่านได้รับชม แล้วก็ร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทย ในวันพระราชทานธงชาติไทย ที่พวกเรามีเอกราช แบบที่คนไทยคู่ควรสำหรับในส่วนของการถ่ายทอดสดในวันนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบพระคุณคณะผู้บริหารและบุคลากร รวมถึงน้องๆ นักเรียนนักศึกษาที่มาเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ ดิฉันสุภาวินีบัวบาน พร้อมด้วยทีมงานสำนักเทคโนโลยีการศึกษา ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
พี่แก้วลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหาร
แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์พื้นนี้ เบื้องหลัง ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์พื้นนี้ เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นพื้นธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงลูกแผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน ถ้าเห็นสามสิ่งจาก พื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรลงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเหลียวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน
ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน
ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา
ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน
เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา